Good morning หน่อย Good morning
Oh,
มาดูลิงดูลิง
oh, le uova buone.
Aspetta, vediamo quanto sono.
Buono.
ตื่นมาตั้งแต่7 โมงเช้ายังไม่หยุดพูดเลยมาเทว กินสิ
Guardate.
<laughs> เป็นไงเค็ม เทเกลือใส่ไปครึ่งช้อนเลยนะ เป็นไงล่ะทีนี้
Cosa hai fatto?
หนังสือ Welcome Guest เอามาดูสิว่าเธอเขียนอะไรอ่านสิ
E questi due giorni ci sono.
แสดงว่าอ่านไม่ออก เขียนเป็นเฉยๆจากอเลเซียมามาก็เขียน
Oh.
ขอบคุณสำหรับที่พักที่อบอุ่นนี้นะคะ ลงไปทำอะไรตรงนี้ ฮะ ออกมา อ้ายฝนตกไปไม่ได้เลย ติดกรง ติดอยู่ในนี้ ติดอยู่ในอพาร์ตเมนต์ เช้า จน ไปไหนไม่ได้เลยนะคะร่มที่อพาร์ตเมนต์ก็ไม่มี รอให้ฝนซาก่อนนะคะค่อยออกไปเพราะว่าจะไปไปรษณีย์ไปส่งของด้วยนะคะอู้อากาศวันนี้ดูสิฝนกระปิดกระปอย
Andiamo qua.
อากาศไม่ค่อยดีเลยวันนี้มาเปลี่ยนชุดนะคะไม่ได้พากันเตรียมเสื้อผ้าหน้าหนาวมาเลย
Ma chi
กลับมาเปลี่ยนชุด
No, Nani.
Aha, okay. Ja,
For summer winter days
ja, ok.
จะไปส่งของเพราะว่ามันมีออเดอร์นะทำงานนะมาบรรยากาศ day 2 วันที่ 2ของเมืองเปรู
E poi sì, è mia. Di bianco. E no, l'abbiamo parcheggiato qua.
จา หลังจากฝนตก
Ma volevamo mangiare spaghetti e tonno.
ขณะนี้เวลาเที่ยงนะ เดี๋ยวเราจะต้องไปหาที่ส่งของแล้วก็
Li farò domani, dopodomani.
Perché dopodomani?
ทานข้าวเที่ยงนะคะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย วิ่งตามมันนะลูก
<laughs>
มาเธออย่าไปจับนะลูก มันจะกัดจะกัดมันจะข่วนนะ
Questa è una tigre, Matteo.
มันไม่ได้ friendly ทุกตัวนะจะบอกให้
Guarda questo gatto che
ไปตามมันไปตามมัน มันจะกัดกันดูนะ มันจะกัดอีกตัวหนึ่งดูซิตัวที่เกลือมันจะกัดตัวสีดำสีขาว
Ciao Sandagni Macchi.
ใช่ อย่างนั้นแหละ
Allora, il 25 andremo a visitare
พิซซ่าพิซซ่า พิซซ่านะ
Questo è della mamma.
una al salame,
สำหรับตอนเที่ยง
poi questa salsiccia,
Was ist das die Grüne?
Questa rucola.
Ach so.
Ok,
Mamma?
buonissima.
Okay, kann ich eine.
Io c'ho al salame.
ใช่เผ็ดเผ็ดไหม
La voglio.
Allora, mi fai quattro?
ดูอากาศข้างนอกดูฝนลง
Dai.
นั่งตรงนี้แหละ นั่งดีๆ นั่งดีๆ อะไรเนี่ยสกัตทากะ ชื่อของที่นี่นะ
Che mamma?
ตัด นี่
Vuole sì.
หาพิซซ่าไอซ์ที12 ยูโร ข้างบน ไปเข้าไปลูก อากาศไม่ค่อยจะเป็นใจเท่าไหร่ หนาว
กอด
หนาว ฝนลงอีกแล้ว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  ฝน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 หาที่หลบฝนกันไป ไปไปเดินขึ้น เปียกหมดแล้วแล้วแล้วหาที่หลบฝนกัน
Mamma si è fatto un sacco lontano.
อะไรรองเท้าหนาว ดีที่มีหมวกนิดนึงไป แล้วเขามีเสื้อกันหนาวกันฝน ไปไปไป
Ah,
ดูเครื่องลายครามเขาสวยๆไหม ดูข้างในสวยแม่เจ้า ฝน วันที่2ทั้งฝนทั้งหนาว เดี๋ยวเรารออีกสักพักหนึ่งนะจะไปไปรษณีย์มันจะปิดก่อนนะสิ
Andiamo un attimo alla chiesa.
นี่ที่เราไปเมื่อวาน ฝ่าดงฝนไปค่ะ รีสอร์ทข้างนอกเขาปิดแล้วฝนลง เสียงติ๊กคืออะไร คายัตโทสอะไรเนี่ย คาปาคาปาโทส ใช่มีทุกที่โอ้ตรงนี้ก็ มีร้านค้าเยอะ นี่ไง ไปมารถมา รถมารถมารถมา ไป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 รษณีย์มาว่าจะปิด ตามหาไปรษณีย์นะ หายากจังเลย ขี้นกเยอะ ดูลมเข้ามาทางนี้ด้วย ขานก ขี้นกเยอะ
Mamma che
เดี๋ยวมาเหยียบเลย ไปซ้ายหรือขวาทีนี้
Non è qui la posta. Forse sopra. Strano.
เรามองไม่เห็นเลยไปรษณีย์ตรงไหนไม่มี Google มันบอกผิด เราเดินกลับ เมื่อกี้ถามคนมาบอกให้ถามคนแต่แรกไม่ถาม เดินดูเมืองก็แล้วกัน Region Umbria กลับทางเดิม เมื่อวานที่เรามาถึงจุดนี้นี่ไง
No.
จับมือหน่อยไหม
ตรงไหนพูด
มาหาไม่เจอ
Io faccio.
ตรงไหนโอ้ยเปียกหมดเลย โอ้ยเดิน ผ่าน3 รอบ หาไม่เจอ ไม่มีป้ายเลย ดูสิ นี่คือไปรษณีย์ของอิตาลีนะ โอเคมา
Aspettiamo qui.
บรรยากาศในไปรษณีย์ของอิตาลี นอกบอกไม่ดูเลย หลังจากไปไปรษณีย์เสร็จแล้ว Flying Tiger ของเมืองเปรูจานะคะ โนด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 หายหนาวทันทีเห็นร้าน โอ้ยลูกสาว
Mama.
ครับ มีแต่ของเล่นมีแต่ของอยากได้ มีแต่ของอยากเอา เราไม่ได้อยู่นี่นะลูกเราต้องไปอีกตั้ง10 วันนะ
ไม่พูด
ไปหาหวีนุ่นอยากได้หวีหัวเธอนะ
ไม่
ไปตอนนี้ไปทำโฟมแล้วยังไง อันนี้เธอจะเอาสีนี้ได้ไงมันมีสีเหลืองกับสีน้ำเงิน โอเค
Non ci do il mercoledì sui.
เอาได้เส้นนี่ไงบวกลบคูณหารเธอ
Della
โน้ตบุ๊ก
Gioco della biglia.
E questo?
นี่ของโปรดลูกๆร้านโปรดลูกๆเป็นที่ที่ต้องเสียตังค์
Bowling.
สีชมพูมีแต่สีเขียว
อันนี้
อันนี้คนละอันอันนี้แหละ
Lei.
อันนี้ มาม่าจะถามสิ5 คูณ 10เป็นเท่าไหร่
ฮะ
5 คูณ 10เป็นเท่าไหร่
5 คูณ 10
ใช่
50
Mama.
ก็ทำสูตรคูณขายเลย อันนี้เท่าไหร่เนี่ย2 ยูโร ให้ลูกสาวเรียน อู้มี coconut เอา coconut มาดูซิคืออะไร
อันนี้
ใช่
จาน
ของจริงไหม
แม่กอง
มาดูสิ
จาน
จานอะไรก็สวยอยู่นะ มันก็ coconut ของจริงอยู่ข้างนอกนะ
ไม่ให้ปูจา
ก็ให้ปูจ้ามาม่า เอาไปใส่อ้อยมาม่าแล้วไงอันนี้ก็ไม่ใช่ของผู้ชายหรอก
กระจก อันนี้แตกเอาอันใหม่
เอาใหม่สิ เอาทิกแท็กเธอมีอยู่บ้านเยอะมากเลยเลย
เช็ดทิ้ง
อันนี้
ไม่เห็นจะกินเลยอันนั้นเผ็ดลูกมันเผ็ด
Io mi inizio.
มีนิดเดียวแต่มันเผ็ดจะเอาหรือยังไง
อันนี้
ถั่วดีกว่า
อันนี้
จะเอาได้ไง
มันเป็น
ไม่เผ็ดนะลูกไม่เผ็ด
อันนี้
มาจ่ายตังค์ รอเขาก่อนมาดูสิได้อะไร
อันนี้
นี่เป็นถุง22 ยูโรปาเข้าไป
ตำรวจ
ครับ
ตำรวจดู
ครับครับครับ นี่อะไรเนี่ย Michael Kors สวยจังเลย MK อ่ะอันนี้คืออะไร Lollipop จะกินอยู่บ้าน
ใช่เพราะดูมาตรงนี้มันเปิดแล้วก็กินเอามันกินแล้วก็
มันเปรี้ยวหรือไง
จิ้มพูดว่าแล้วก็กิน
นี่คืออะไร ร้านทรัฟเฟิล ผลไม้เหรอเป็น
Sei felice?
ซุปเปอร์มาร์เก็ต โอ้
Ciao mamma.
เตาตะกร้าไม่เอาหรอกพ่อเธอซื้อนิดเดียว
หนึ่ง
ใช่ หนาวทรัฟเฟิลมีแต่ผักผลไม้เขามีอะไรอู้หนาวจังเลยอ่ะมีชีสพ่อเธอซื้ออะไรเนี่ยเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรเล็กๆอันนี้คืออะไรอ่ะที่เราได้จาก
Questo colore.
Flying Tiger
Alessia. Vieni due.
Chinese อะไรเนี่ยเช็คซื้ออะไรอันนี้ด้วยแล้วก็อะไรอีกอันนี้ไปทำอะไรอันนี้ไปทำอะไร
And
เอาไปดูว่าทำยังไงลูกปัดแต่ว่าทำอยู่ในบุ๊กได้ด้วย
เอาแล้วลูกปัดเธอไม่ได้เอามา
ลูกปัดไม่มี
Do mama, do
ลูกปัดอยู่บ้านแล้วไง
mama, do.
ไม่มีด้วย
เอ้าแล้วเธอจะเอาไปทำไมครับอันนี้ของมาเทลเอาไปตักปลา
ว่า ระบายสีอยู่ในบุ๊กได้ด้วย
โอเคแล้วก็อันนี้ไปใส่สบู่เป็นไม้ได้แค่นี้20 ยูโรทำเป็นไหมนี่ไงมาขีดไฟโอเคหยอดลงไปหยอดเลยลูก
ไม่เอานี่เอานี่
มันร้อนเอามาเทนี่เอาเทียนไหมโอเคเอามาเดี๋ยวมาจุดให้ทำแบบนั้นมันร้อนเลยสินี่โอเคเอาไปตั้งตรงนู้นเอามาตั้งตรงนี้
เอาทำอีกทำอีก
โดอันเดียวพอโอเคโอเคไป
พอเราจะ
พุทธใช่ดูรถนะดูรถนะเราจะไปดู Universität มาดูมหาวิทยาลัยมาของเมืองเปรูจานี่เฮียดูวิวก่อนมา
No, no, devi andare. Perché fai quella stessa cosa?
มหาวิทยาลัย
Dove andiamo?
ด้านข้างไปดูวิวก่อนแล้วค่อยเข้าไปข้างใน
Ma io voglio.
อันนี้อีกฝั่งหนึ่งของเมืองเปรูจานะคะนี่เราเพิ่งจะลงมาจากตรงนี้นะคะกำแพงเมืองตรงนี้
Ta ti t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 a
มาดูฝั่งนี้
ti ta.
ตอนนี้แดดเริ่มร้อนละเมื่อเช้าฝนลงอากาศเย็นมากอย่างกับหน้าหนาวนะคะพาโนรามาโฟโต้สดเลยนี่มหาวิทยาลัยของเมืองเปรูจามาเขาอนุญาตให้เข้าเด็กก็อนุญาตให้เข้ามาดูว่าเขามีอะไรบ้างแล้วเราจะไปไหนซ้ายขวา
Io mi
ห้ามดื้อนะห้ามดื้อนะ
Non era uguale allora.
Università Stranieri di Perugia Stranieri ก็คือเป็นต่างด้าวต่างชาตินะคะ เป็นมหาวิทยาลัยสำหรับต่างชาติ ฮะ ครับครับครับ นี่ไง มันไม่ใช่ที่จิ้มสิ
ทำไม
นู่นขึ้นไปตามพ่อเธอไป
อะไร
ไม่รู้สิ มาไม่เคยมา ขึ้นมาดูดีๆ เขาให้เยี่ยมมหาวิทยาลัยได้ โอ้ลูกชาย เข้ามาในอุ่นนะ แน่ใจว่ามี ช่วงปิดเทอมหรือเปล่า เราเข้าไปเดินสำรวจนะคะ ไม่เคยมานะ นี่ทางลงทางขึ้น นี่เป็นห้อง จะเป็นนักศึกษามานั่งเรียน นี่ไงที่เราไปเมื่อกี้นี่ไง นี่มองเห็นวิวของเมือง เปรูจาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ วันนี้เริ่มแดดดีเลย เป็นไรลูก ตรงนี้เขามีอะไร พ่อเธอคุยกับใคร นี่คืออะไรลิฟต์เหรอ นี่เป็นห้องโถง
Quale piano?
เจ้าหน้า น่าจะเป็นห้องประชุมแล้วอ่ะ
Più grande, diciamo.
Grazie.
Alla magna.
Entra.
โอเค โอเค
Entra.
ครับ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 
Ascolta lei.
Ok, grazie.
โอเค grazie.
Arrivederci.
Ascolta lei.
4, numero 4.
Quattro
No, io dov'è?
เลขสี่เลขสี่
Adesso non vedo, aspetta.
Io!
มามา มา
Non è il 4. Non si vede.
Sì, sì,
Il 4.
quattro.
Ok. Andiamo qui.
ทางนี้
Dann hat die gesagt, zu Fuß runter, dann können wir noch die anderen Räume sehen.
โอเค
Gehen wir auf die Terrasse, hat sie gesagt.
Terrasse.
Terrasse hier.
Terrasse hier.
Nee, das ist nur Emergenza. Das ist eine Geschichte Emergenza.
Ne? Hier ist nicht Terrasse.
Das ist nur Geschichte Emergenza, hat sie gesagt.
นี่นะคะ เรามาดูวิว นี่วิวจากชั้น4ของ มหาวิทยาลัยนะคะ นี่หลังจากฝนตกเสร็จแล้วนะ นี่เป็นชั้น4ของมหาวิทยาลัยที่เมืองเปรูจานะคะออกเสียง Perugia นะ เป็นเมืองที่มีประชากรประมาณ160,000เศษมหาวิทยาลัยอยู่ตรงกลาง center ของเป็นเมืองที่โรมันสร้างแล้วก็มีอายุน่าจะก่อนคริสตศักราชนี่นะคะ น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ที่ใส่เสื้อขาว เขาบอกว่าเขาจะ ทำการ โชว์ข้อมูลอะไรสักอย่าง จะให้ข้อมูลอะไรสักอย่าง ฝั่งนี้ก็สวยนะ
Ma a Porta Sole c'è un arco, qualcosa del genere, che ci hanno detto che si chiama un arco, non è mai trovato. Ah, è la porta quella che
La porta che sale.
สี่ชั้นปะ
Famiglia Antinori aveva questi archi, queste sale di rappresentanza che poi con l'ultima famiglia diventano camere da letto nel 27
เป็นภาพวาดสิ
sono aule e adesso anche sono aule. La mattina c'è tutti i giorni.
มีไกด์นำทาง
Sì,
อู้เก่าแก่มากเลยนะ
Straniero.
Wie alt ist diese Universität, weißt du? Italian language. Music, Kochen, Design.
Hier? Cursus.
Ja.
O prendiamo l'ascensore, come volete.
เขามีคอร์ส Ah, Cucina für dich. Cooking.
Sempre si passava lezioni di lingua si fa
ทำคลาส
mattina dalle 9 alle 1, quindi adesso non c'è niente.
Da scala,
ลิฟต์ไม่ทำงานไป
arrivare.
มันก็เดินเท้าเอา
Vedi? Almeno non siamo stati incastrati. Da qui siamo venuti, ricordo, vedi?
พวกนั้นมันเปียโนไหมเลยเสไปดูสิ ใช่เปียโนไหม
C'è anche il pianoforte, vuoi anche come no?
เฮีย แม่เนอะเอาห้องน้ำชาย
Nicht für Frauen.
อันนี้สำหรับโรงเรียนนะเนี่ย อู้นาฬิกาสวยด้วย นาฬิกาของโรงเรียน ไปดูชั้นเรียนสิ ชั้นเรียนนะคะ เป็นแบบนี้ เปียโน เขาปิด
Doveva piovere oggi, invece
อันนี้เขา ล็อกไว้
non piove più.
เขาล็อกไว้เห็นไหมเขาไม่ให้เล่น จะพัง โอเคป่ะ Es ist alles zu, oder? Semester.
Nee, wir haben jetzt auch am Sommer. Kurse haben wir auch.
Also โอ้ summer ก็มี คอร์สนะคะ
Ein Monat Sommerkurse für.
มีคอร์ส1 เดือนของ summer ที่นี่ ป่ะ เราลง กลับที่พักดีกว่ามหาวิทยาลัยแห่งนี้นะคะก่อตั้งมาเมื่อ
Boah.
714 ปี เก่าแก่เหมือนกันนะ
Biblioteca.
เปิดไหมเนี่ย ห้องสมุดของมหาวิทยาลัย เปิดดูสิ Bibliothek ห้องสมุดคือเอาไว้นอน กลับแล้วนะคะ มาชมมหาวิทยาลัย ของเมือง Perugia Perugia อีก5 นาที2 ทุ่มนะคะไป ทานข้าวเย็น วันนี้เราไปร้านใหม่ ไปนำทางไปสิ
Papà, mangiamo lo stesso.
ทานอะไรดีวันนี้ กินอะไรดีวันนี้ กินซูชิหรือกินอะไร
กินพาสต้า
กินพาสต้า พาสต้าทุกวัน
Ok, va bene, andiamo qui.
ดึงเลยนะ
Così.
โอเค เต็มนะคะ โต๊ะเต็มจนกว่าจะ3 ทุ่ม เดี๋ยวลองร้านใหม่ ลอง ชีน่าทาวโอเค มาดูสิ อองโต๊ะ5 นาทีนะ ร้านโจชัวสตูดิโอนะคะ ให้แต่chopstick นะ เมนู ของร้านเอา antipasti ก็น่ากินอยู่นะ มีแต่น่ากินของหวานก็มี อะไรแซ่บๆเผ็ดๆน้ำ โอเค grazie กับสองไอซ์ทีทำไมมานั่งด้วยกันสองคนเนี่ย
Faccio
ทำไมไม่ไปนั่งตรงข้ามกัน ครึ่งลิตร โอเค white wine มา Prost หน่อย โอเค Prost หน่อย
Cin Cin Matteo?
ชิงชิง ชิงชิงหน่อย
Si brinda. Si fa così.
โอ้แตกแตกแตกซาลาเปาเอาดูสิ เปิดข้างในสิ ไส้อะไร อันนี้ด้วย ต่อด้วยถั่วเขียวมาทีละจาน ไม่ได้เสิร์ฟพร้อมกันเลยนะ นี่ปอเปี๊ยะ แล้วก็chips ให้คุณชาย
Poi Matteo?
อยู่ร้านอาหารจีนกินชิป โอ้แม่
Ti avevo detto che ci sono
ร้านอาหารจีนกินชิป
Ok. Cavolo.
อันนี้โทฟูซุป
Metto questa salsa.
อันนี้ก็เป็นผักกาดใส่น้ำปลาหรือเปล่า
Aspetta. Metto un po' di questa salsa che è buona.
อันนี้ก็เหมือนคล้ายๆกับผัดผักกะเพราหรือเปล่า ดูหนังท้องตึง <laughs> กินไม่หมดห่อกลับบ้านแล้วก็สั่งข้าวเพิ่ม แล้วก็ มีลักกี้ด้วย ไม่เอาแล้วไงลูก ข้างในมีอะไรดูสิเปิดสิ นี่ไง เปิดหักออกมาแล้วก็อ่าน ใช่นะเดี๋ยวอ่านดูสิ
Guarda.
ใช่ มาอ่านดูสิภาษาอะไร
La gentilezza apre tutte le porte.
แปลสิ
Ma quello
Courtesy opens doors. โอเค เดี๋ยวมาจ่าย 42 ยูโรถูกไหมเนี่ย เพราะว่าเขาขาด 2 อัน 42 ยูโรคิดถูกหรือไม่ถูก สามีไม่อิ่มนะคะ มา take away พิซซ่าที่กินตอนเที่ยง ว่าเขาใกล้จะปิดร้านแล้วขายดีมากดูคนกินไม่อิ่ม <laughs> คนกินไม่อิ่มนะ ต่อด้วยพิซซ่ากลับบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยว พรุ่งนี้ต้องเดินทางต่อแต่เช้า